ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา100บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2547 ธนบัตรใบนี้มีราคาเป็นพันเป็นหมื่นจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับผมทุกคนไปกันเลยนะครับไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกคนเลยนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์ที่ไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบนะครับผมก็พยายามจะตอบจะอ่านให้นะฮะ โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมา รีวิวธนบัตรที่ระลึกนะครับผม ธนบัตรที่ระลึกใบนี้นะฮะชนิดราคา100บาทนะครับผมธนบัตรแบบนี้จะมีราคาซื้อขายกันเป็นพันเป็นหมื่นจริงไหมนะครับผมไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผมก็ จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับผมก็จะรีวิวกันก่อนนะฮะ ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระ ราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ12สิงหาคม พ.ศ. 2547 ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ชนิดราคา100บาทนะครับผม เริ่มออกใช้นะฮะวันที่4สิงหาคมนะฮะพ.ศ. 2547นะครับผม ขนาดความกว้างนะครับก็อยู่ที่ 7.2 เซนนะครับยาวนะฮะ ยาวก็ 16.2 เซนนะครับผม ส่วนราคาซื้อขายกันก็อยู่ที่100กว่าบาทนะครับผมแล้วแต่พ่อค้ารับซื้อด้วยนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรกันต่อเลยนะครับไป ก็ประมาณนี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยจริงๆนะฮะเพราะว่ามันยาวเกินนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป